โอเคนะครับก็ขบวนรถที่กำลังจะมานะครับเป็นในส่วนของรถท้องถิ่น 408 เชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ โอเค ตอนนี้รถล่าช้ามา 16 นาทีนะครับ ล่าช้าเพิ่มจาก 6 นาทีเป็น 16 นาทีเพราะไปรออีก 109 ที่วังกลางมานะครับโอเคก็กำลังมานะครับในส่วนของรถท้องถิ่น 408 เชียงใหม่นครสวรรค์ รถจะไปจอดทีที่คลองปรากฏทับกิจบึงบรเพชรป่าน้ำโพ และไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟนครสวรรค์ครับ ซึ่งเป็นสถานีปลายทางของรถท้องถิ่น 408 หลังจากนั้นอีกวันหนึ่ง ก็จะกลับทำเป็นรถท้องถิ่น 407 ออกจากนครสวรรค์ตี 5ตรง ออกพร้อมกับรถธรรมดา 208 นครสวรรค์กรุงเทพ ซึ่งรถธรรมดา 208 จะไปถึงสถานีกรุงเทพเวลา 10:20 นาทีนะครับ โอเคแสงไฟมาแล้วนะครับรถท้องถิ่น 408 เชียงใหม่นครสวรรค์ มีตั๋วมารอได้เลยนะครับ ระวังจะตกรถนะฮะ รถไปจอดอีกแค่ 5 สถานีเท่านั้นนะครับ โอเค มาแล้วครับ 408 รถท้องถิ่น หนึ่งเดียวในสายเหนือ ที่วิ่งจากเชียงใหม่ลงมาสู่สถานีนครสวรรค์แล้วจากนครสวรรค์ไปเชียงใหม่ครับ โอเค มาแล้วครับ 408 เชียงใหม่นครสวรรค์มีตั๋วขึ้นได้เลยนะครับ ระวังจะตกรถนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารมีขบวนตกลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ กับผู้โดยสารในชานชาลาที่1เป็นรถท้องถิ่นเที่ยวรอบที่408 ดาวผู้โดยสารในสถานีเชียงใหม่สถานีนครสวรรค์
อาจจะลงไม่เยอะนะครับ
มีผู้โดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนเป็นที่เรียบร้อยครับ
แป๊บนึงนะ
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะส่งผู้โดยสาร
รอของลงนะครับ ยังแดงอยู่ยังลงไม่หมดของเยอะ
สถานีคลองปรากฏกามกิจเมืองบรเพชร
ผู้โดยสารคนนี้ของเยอะนะครับ
ปากน้ำโพ ไปทางสถานีนครสวรรค์ครับ
รถไปจอดทีที่คอปรากฏทับกิจบึงบรเพชรป่าน้ำโพและไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟนครสวรรค์ครับ ไปจอดอีกแค่5สถานีเท่านั้นนะครับ รอของผู้โดยสารท่านหนึ่งนะครับนานหน่อย โอเคหมดแล้ว ออกได้ครับ ไปแล้ว ขบวนที่จะถ่ายขบวนสุดท้ายของค่ำคืนนี้ไปแล้วครับ